รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ฉบับที่ 11 เศรษฐกิจด้านอุปทาน พบว่าภาพรวมขยายตัว เป็นผลมาจากดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 6.8 จากการสูงขึ้นของปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม และทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมขยายตัว สำหรับดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ 4.0 จากผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญออกสู่ตลาดสูงขึ้น โดยเฉพาะข้าวผลผลิตขยายตัว ดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ 0.4 จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวมภายในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และสินเชื่อรวมขยายตัว เศรษฐกิจด้านอุปสงค์พบว่าภาพรวมหดตัวเป็นผลมาจากดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 5.4 จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่หดตัว ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 0.3 จากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่หดตัว สำหรับดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 0.2 จากการเบิกจ่ายงบลงทุนขยายตัว ด้านการเงิน พบว่าสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน ด้านเงินฝากรวมหดตัวร้อยละ 1.1 ในส่วนของด้านสินเชื่อรวมขยายตัวร้อยละ 0.6 จากการสูงขึ้นของประเภทสินเชื่อการอุปโภคส่วนบุคคล สินเชื่อการผลิต และสินเชื่อการก่อสร้าง ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนพฤศจิกายน เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนสูงขึ้นร้อยละ 1.4 สาเหตุจากการสูงขึ้นของดัชนี ราคาหมวดอาหาร และเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์สูงขึ้น ด้านการจ้างงานทรงตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยภาคเกษตรประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน สำนักงานคลังจังหวัดกาฬสินธุ์ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ